ฮูราครับ สวัสดีครับผมอ่าผมเป้ ppknife วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเข้าเรื่องโชว์มีดนี่ฮะมีดเล่มใหญ่ที่ทุกคนรู้จักกันดี มันคือมีด MACHETE เสือเบิกไพรครับไอ้เจ้าสุดหล่อเล่มนี้มันมีสัญชาติเป็นกลุ่มประเทศละตินตอนใต้ของสหรัฐ มันออกแบบมาให้ใช้กับพวกงานการเกษตร พวกไร่อ้อยเป็นแสนๆไร่นี่ก็โดนเจ้าเนี่ยฮะจัดการจนเรียบเลย ก็เป็นมีดที่ใช้งานการเกษตรเต็มตัว บ้านเราเรียกติดปากว่าสปาร์ตามาจากหนังเรื่องสปาร์ตาคัสนักรบถือมีดเล่มใหญ่ๆ ต่อไปเนี่ยอะไรใหญ่ๆก็สปาร์ตาหมด แต่ก็เข้าใจตรงกันครับมันคือ MACHETE หรือบ้านเราเรียกว่าสปาร์ตาแต่จริงๆแล้วมันคือ MACHETE แปลว่ามีดเล่มใหญ่ถึก มาว่าแล้วก็ขอดูพิษสงเจ้ามีด MACHETE เสือเบิกไพรกันหน่อยนะครับผมนี่กับสาย belt ซึ่งมีด MACHETE ของเรานี่ความพิเศษของเราคือความคมจัด เราจะทดสอบการฟันสายเข็มขัดนิรภัยหรือสาย belt นี่แหละมันทั้งเหนียวทั้งให้ตัวยืดหยุ่นเนี่ยฮะบิดได้เลยเหนียวมากเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะฟันฉับเดียวขาดหรือเปล่ามาดูกันว่าแล้วก็หยิบนี่เลยสายเข็มขัดนิรภัยสาย belt อ่ะเราจะม้วนแล้วก็ปล่อยให้ปลายมันทิ้งกลางอากาศแบบฟรีแบบฟรีสไตล์เลยนะครับอ่ะขาด ขาด ง่ายๆโอ้โหไม่รู้มีดกับคนนี่ใครดุกว่ากัน ครับต่อไปผมจะทดสอบการรักษาความคมว่าฟันกระดูกเสร็จแล้วจะกรีดกระดาษได้หรือเปล่ามามาดูกัน กระดูกนี่ใหญ่มากครับใหญ่เกือบเท่ามีดเลยมามาดูกันฟันให้ขาดปั้งนี่ขาดเลย อ่ะไหนดูซิคมมีดไม่บินอ่ะแล้วกรีดกระดาษได้ไหม มามาโดน ฮึบ ชูบ คมจัดชวาบยังได้หล่อมาก มาคราวนี้เอาจริงแล้วไม่เล่นแล้วนี่ของหนักปูนซีเมนต์ตีกระดูกปั้งนี่โอ้โหของแท้หนักปึ้งแข็งแกร่ง ครับและนี่คือของยากของการทดสอบความเหนียวของใบมีดผมจะเอาใบมีดของผมนะครับผมโดยใช้ด้านสันมีดตอนนี้สันมีดยังตรงอยู่ฮะยังตรงอยู่ อ่าผมจะเอาสันมีดเคาะไปที่ปูนซีเมนต์นี้เอาให้แตกแล้วดูซิว่าใบมีดยังตรงไหม ย่า เฮ้ยจ้าเฮ้ยชุบนี่ตีให้แตกแตกเรียบร้อยดูผลงาน เช็คความตรงของใบมีดดูซิว่าใบมีดยังตรงไหมสันมีดยังตรงหรือเปล่าคดหรือเปล่างอหรือเปล่า โอเค สันมีดยังตรงอยู่ยังรักษาความตรงของใบมีดได้ เนี่ยฮะคมแข็งหลังเหนียวสุดยอด อย่าลืมนะครับผม มีปัญหาต้องไปที่ไหนต้องเคลียร์อะไรอย่าลืมพกมีด MACHETE เสือเบิกไพรช่วยท่านได้ทุกที่ทุกเวลายินดีรับใช้ขอบคุณครับ